หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ที่แสนแพงและขั้นต่ำที่สูงลิ่ว ปัญหานั้นจะหมดไปเมื่อเพจ เจ บี ที่ช็อปสามารถขาย Robux แบบ ไอ ดี Pass ให้คุณได้ในราคาที่แสนถูก และขั้นต่ำเพียง แปดร้อย Robux เท่านั้น แค่นั้นยังไม่พอยังมาพร้อมกับขั้นต่ำถึง rate ห้าด้วยกัน คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว เพจจริงยอดไลค์สี่หมื่นขึ้นไปแล้วจ้ะ อ่าเย็นคอ เอาละฮะก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้ด้วยฮะ ในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Pet Swarm Simulator นะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับที่ผมจะเข้ามาอธิบายว่าเจ้า map นี้อัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ ผมขอมาอัปเดตสถานะตัวเองหน่อยว่า ตอนนี้เนี่ยผมเป็นอะไรทำไมถึงหายไป สาม วันนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับอาการคออักเสบของผมนะฮะผมเป็นคออักเสบอีกแล้วท่านผู้ชมผมก็เลยต้องใช้ยาตัวนี้ช่วยนะครับซึ่งผมเคยเป็นเจ้าคออักเสบเนี่ยเมื่อปีที่แล้วท่านผู้ชม ผมย้อนไปดูคลิปปีที่แล้วก็คือเฮ้ยผมเป็นอีกแล้วอ่ะถามว่าผมเป็นได้ไงก็เพราะว่าผมนั้นมีไข้ท่านผู้ชม ผมมีไข้ผมตัวร้อนนะฮะผมท้องเสียอาการมันแบบโควิดชัดๆเลยนะมันก็เลยเป็นอะไรที่ผมนั้นกังวลฮะแล้วก็มีไข้ตัวร้อนด้วยใช่ไหมล่ะผมก็เลยต้องไปโรงพยาบาลท่านผู้ชมพอผมไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ crazy มากท่านผู้ชมผมไข้ขึ้นสูงหนักกว่าเดิมมันก็เลยทำให้ผมวิตกกังวลว่าโควิดแน่ๆแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมอยู่แต่บ้านนะแล้วก็ไปไกลสุดแค่เซเว่นอ่ะคือแบบบ้านเซเว่นบ้านเซเว่นอยู่แค่นี้ท่านผู้ชมมันก็เลยรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงท่านผู้ชมพอจะ get ไหมว่าผมไม่ได้ไปไหนไกลแล้วก็ไม่ได้ไปเจอคนที่แบบมีเชื้อโควิดอะไรแบบนี้ผมก็เลยมั่นใจว่าผมเนี่ยไม่น่าติดหรอกแต่อีกใจหนึ่งก็คือติดไงเพราะว่าผมมีไข้แล้วก็ท้องเสียแต่ผมไม่ไอนะแต่เจ็บคอ ผมก็เลยตัดสินใจท่านผู้ชมที่จะซื้อ game pass ในชีวิตจริงฮะผมได้ทำการซื้อ game pass ตรวจโควิดครับราคา สามพัน บาทท่านผู้ชมเพื่อตรวจโควิดว่าผมเนี่ยเป็นหรือเปล่าผมก็ได้ทำการซื้อ game pass นั้นมาซึ่งไวมากท่านผู้ชมเพราะว่า game pass ผมเนี่ยมันเป็นไดทูเหมือนอารมณ์แบบว่าคุณนั่งรถแล้วก็ไปซื้ออาหารอะไรประมาณนั้นเลยท่านผู้ชมเหมือน เค เอฟ ซี ไดทูเลยฮะผมไดทูเข้าไปแล้วเขาก็เจาะจมูกผมเข้าไปแบบแบบเจาะเข้าไปอย่างเงี้ยมันมันมันจั๊กจี้มากมันไม่ได้เจ็บท่านผู้ชมตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะเจ็บนะอันนี้เล่าประสบการณ์ตรงการตรวจโควิดครั้งแรกในชีวิตแล้วก็แทงจมูกครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันก็ถ้าเกิดใครที่เบื่อเนี่ยกอข้ามไม่ได้เลยอันนี้ผมอธิบายไว้สำหรับใครที่แบบอยากจะไปลองตรวจแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันเจ็บหรือมีขั้นตอนยังไงนะอันนี้คือผมเป็นไดทูแล้วก็เจาะจมูกเข้าไปพอผมตรวจวันแรกเนี่ยวันที่สองเขาก็ส่งผลตรวจเข้ามาในอีเมลเลยครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ติดโควิดแล้วก็มีในเรื่องของใบรับรองแพทย์ด้วยว่าผมเนี่ยไม่มีเชื้อในตัวนะครับก็เป็นอะไรที่ผมนั้นอุ่นใจมากๆแต่หลังจากนั้นครับผมก็เรียบร้อยครับผมคอพังเพราะว่าพอผมรู้ว่าผมไม่ติดเนี่ยผมก็กลับมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูไงพอจังหวะนั้นเลยฮะคอพังเรียบร้อยเลยอันนี้คือคอพังจริงๆคือแบบพูดไม่มีเสียงคอแหบอะท่านผู้ชมไม่สามารถที่กลืนข้าวได้อาการมันเป็นอย่างนั้นเลยก็เลยได้ไปหาหมออีกรอบหนึ่งซื้อยาตัวนี้มาแล้วก็ ยาลดไข้นะครับฆ่าเชื้อแก้คออักเสบอะไรเยอะมากท่านผู้ชมผมกินยาแบบห้าเม็ดห้าเม็ดแบบเม็ดใหญ่ๆอ่ะโอเคท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสาเหตุที่ผมหายไปสามวันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วถ้าเกิดในคลิปนี้นะฮะเสียงผมแปลกไปหรือว่าพูดไม่ค่อยเป็นคำเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยแบบพยายามพูดอยู่นะตอนนี้มันก็ยังไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่อยากจะตะโกนแล้วก็ตะเบงเสียงมากนะฮะเพราะฉะนั้นฮะท่านผู้ชมในคลิปนี้ผมจะมาทำอะไรง่ายๆท่านผู้ชมโดยที่ผมนั้นไม่ต้องฝืนตัวเองมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะจนเกินไปนะครับแต่ตอนนี้ผมก็พูดมาห้านาทีแล้วโอเคซึ่งวันนี้นะฮะเรากลับมาอยู่ในแมป Pet Swarm Simulator นะครับก็แน่นอนเลยว่าอย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับว่าเจ้าแมปนี้จะอัปเดตในเรื่องของระบบการเทรดสัตว์เลี้ยงเข้ามาซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยมันได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตฮะว่ามันจะมีการเทรดอยู่ตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมกดเข้ามาเนี่ยมันจะมีบางคนที่สามารถเทรดได้แล้วก็ล็อกแล้วก็ off นะครับ off ก็คือปิดส่วนพวกล็อกเนี่ยหมายถึงอะไรท่านผู้ชมก็คงสงสัยว่าทำไมผมไม่สามารถเทรดได้เงื่อนไขของการเทรดหรือว่าการแลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงกันเนี่ยก็คือคุณต้องปลดล็อกดินแดนสามก่อนนะผู้ชมดินแดนสามก็คือดินแดนนี้ฮะถ้าเกิดคุณปลดล็อกดินแดนที่สามได้คุณจะสามารถปลดล็อกการเทรดได้นะฮะอันนี้ก็คือเงื่อนไขเบื้องต้นที่คุณต้องปลดล็อกนะครับมีแค่อย่างเดียวนะเท่าที่ผมสังเกตมาซึ่งในวันนี้ท่านผู้ชมก็ตามคลิปเลยฮะผมจะมาทำการแจกสัตว์เลี้ยงท่านผู้ชมแต่ก่อนที่ผมจะไปแจกสัตว์เลี้ยงท่านผู้ชมมาอัปเดตสถานะของผมใน Pet Swarm Simulator หน่อยซึ่งสามวันที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมได้ทำการ เอ เอฟ เค ฟาร์มไข่แล้วก็เปิดไข่ไว้นะครับผมฟาร์มไข่ไว้ประมาณ สองแสน ฟองท่านผู้ชมแล้วก็เปิดไปประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ฟองโดยประมาณนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเหลือไข่อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ฟองนะฮะผลประกอบการของการเปิดไข่ หนึ่งแสนสามหมื่น ฟองของผมนะฮะผมได้สัตว์เลี้ยงจำนวนกลมๆประมาณสามร้อยตัวกลมๆนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ได้ระดับ Legend มาถึงสี่ตัวถามว่า Legend เนี่ยโอกาสออกมันยากไหมก็แน่นอนครับท่านผู้ชมว่ามันโอกาสออกยากมากเพราะว่าผมเปิดแบบไม่ได้ใช้ booster เลยนะฮะโอกาสออกมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Legend นะส่วนเจ้าตัว Mythic เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมและผมก็ได้เจ้าตัว Mythic มาแบบเยอะมากท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ผมก็จะแจกเจ้าตัว Mythic ตัวนี้เลยนะซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าตัว Mythic เนี่ยมีพลังโจมตีอยู่ที่ สี่ร้อย บี นะครับส่วนเจ้าตัว Legend ท่านผู้ชมก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าเหนื่อยในการเปิดหามันมากๆครับเพราะว่ามันมีพลังโจมตีอยู่ที่ สามจุดศูนย์สาม ที ท่านผู้ชมมันเป็นหน่วย T เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่หน่วย B เนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ โอ พี มากท่านผู้ชมสำหรับพลังโจมตีของมันนะฮะยิ่งถ้าเกิดคุณมีครบแปดตัวเนี่ยนะคุณสามารถที่จะตีบอสอะไรก็ได้แบบ one shot ได้แบบ easy แน่ๆก็คิดว่าบอสอัปเดตถัดไปเนี่ยก็น่าจะตีแบบ easy เหมือนกันนะถ้าเกิดมีครบแปดตัวฮะเท่าที่ผมไปดูมานะฮะท่านผู้ชมเจ้าพวกไข่บอสอะไรพวกนี้เนี่ยก็มีพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณหลัก T เหมือนกันนะมีตั้งแต่หนึ่ง T ไปจนถึงไม่แน่ใจว่ากี่ T ท่านผู้ชมเจ้าตัว TIKI BOSS นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะโจมตีประมาณสี่ T ไหมหรือไม่ก็ห้า T อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิดใครที่รู้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะฮะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็เริ่มไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมผมเริ่ม เจ็บคออีกละจะไหวไหมในคลิปนี้ โอเค ผมจะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วกันนะในคลิปนี้ ซึ่งในวันนี้ท่านผู้ชมผมจะมาทำการแจกสัตว์เลี้ยงท่านผู้ชมให้กับผู้เล่นใหม่ที่เป็นมือใหม่จริงๆนะสำหรับใครที่เล่นแล้วไปได้ไกลแล้วเนี่ยผมจะไม่แจกครับ ผมจะแจกเฉพาะคนที่เล่นแล้วเป็นมือใหม่เท่านั้นนะฮะ โดยเงื่อนไขผมนั้นขึ้นอยู่กับการเปิดไข่ท่านผู้ชม ถ้าเกิดคนไหนเปิดไข่ไม่เกิน หนึ่งพัน ฟองเนี่ยผมจะทำการแจกคนนั้นนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมอยู่ณตอนนี้ท่านผู้ชมก็มีคนที่เปิดไข่ไม่ถึง หนึ่งพัน ฟองทุกคนเลยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการแจกให้ครบ สิบ ตัวเลยแล้วกันนะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะแบบง่ายๆ easy easy หน่อยแล้วกัน เพราะว่าผมเจ็บคอนะครับ ไม่รู้ว่าจะพูดได้เยอะแค่ไหน โอเค เริ่มจากคนแรกก่อนแล้วกันนะ เขาเปิดไข่ไป สองร้อยสามสิบเจ็ด ฟอง ก็แลดูจะแบบว่าน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แหละ โอเค ซึ่งผมจะแจกเจ้าตัวนี้ให้ท่านผู้ชม ซึ่งการแลกสัตว์เลี้ยงเนี่ยขั้นต่ำในการแลกได้ก็คือคุณต้องมีสัตว์ระดับ mythic ขึ้นไปนะถึงจะแลกได้ คุณไม่สามารถเอาระดับ rare ระดับ common มาแลกกันได้นะอ้าวเขากด cancel เฉยเลย ผมยังไม่ได้กดส่งให้เขาเลยฮะท่านผู้ชม โอเค เหมือนเขาจะไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า เราข้ามมาที่คนนี้แล้วกัน อย่างคนนี้ท่านผู้ชมเขามีระดับ mythic กับ legend ฮะเขาก็เลยสามารถที่จะเทรดได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมจะเทรดให้กับคนนี้ฮะ โอเคทำการกดไปเลยแล้วเขาก็ส่งสัตว์เลี้ยงมาให้ผมด้วยนะ โอเคครับ ขอบคุณมาก โอเค ตอนนี้ผมให้ไปหนึ่งคนแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้คนถัดไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห เสียงเริ่มไม่ไหวแล้วฮะ <laughs> อันนี้คนที่สองฮะ กด ready ไปเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม เรียบร้อย แล้วก็คนที่สามเนี่ยเขาให้ The Void กับผมมาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะสำหรับ The Void ฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมแจกไป สาม คนแล้วถูกไหมอ่าเราเทรดให้เจ้าหมอนี่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าไม่เอานี่คือไม่ให้แล้วนะ เอาไปครับผม อ่า คนที่ สี่ ไปเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์น่าจะได้กันหมดและส่วนที่เหลือเนี่ยยังเป็นล็อกอยู่นะ สามารถเทรดได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ฮะท่านผู้ชมมันล็อกอยู่ โอเคท่านผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ในการแจกฮะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วฮะ เซิร์ฟเวอร์ใหม่โอเค ผมจะเทรดให้กับเจ้าหมอนี่เลยแล้วกันนะ เขาเปิดไข่ไป หกร้อยแปดสิบสี่ ฟอง ดูซิว่าจะรับไหมโอเครับเทรดผมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รับไปเลย อันนี้ตัวที่ ห้า ถูกไหมโอเค แล้วก็คนถัดไปฮะตัวที่ หก อันนี้เป็นเบคอนนูบฮะ สี่หนึ่งสามสามโหชื่อนี่แบบเบคอนมากเลย เรียบร้อยฮะ คนที่ หก แล้วก็คนที่ เจ็ด ฮะ เจ้าหมอนี่เขาไม่ยอมกด ready ท่านผู้ชม อ่ากดไปเรียบร้อยฮะ คนที่ แปด เดี๋ยวนะ อ่าเจ้าหมอนี่แล้วกัน โอเคท่านผู้ชมในเซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็แจกครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางส่วนที่ผมไม่ได้ให้ก็เพราะว่าเขาเปิดไข่มากกว่าพันฟอง แล้วก็เขายังไม่สามารถปลดล็อกในการเทรดได้ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะแจกให้เขาได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์อีกหนึ่งรอบท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วนะ แล้วก็ทำการเทรดเลยแล้วกันนะ เริ่มจากคนนี้ก่อนเลยนะฮะ อันนี้คือตัวที่ เก้า ถูกไหมโอเค ตัวที่ เก้า ครับผม เรียบร้อยฮะ แล้วก็ตัวที่ สิบ ฮะ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้แจกครบ สิบ ตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คนอื่นๆในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือเป็นล็อกหมดเลยนะ ไม่สามารถที่จะเทรดได้ แล้วก็ แล้วก็บางคนนี่คือเปิดไข่มากกว่าพันฟองไปแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะเทรดได้นะนะครับ ก็ถือว่าในคลิปนี้ผมได้ทำการมาแจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ท่านผู้ชมผมเปิดไข่มามากกว่า สองแสน ฟองเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบเยอะมากท่านผู้ชมกว่าที่ผมนั้นจะเปิดครบ สองแสน ฟองท่านผู้ชม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ท่านผู้ชมฮะก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็สุ่มแจกนะครับ ไม่ได้แจกแบบเป็นทางการท่านผู้ชมไม่ได้ไปแบบว่าเข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี แล้วก็ไปแจกนะเพราะว่าผมจะเอาสัตว์เลี้ยงที่ผมได้เนี่ยไป แลกฮะท่านผู้ชมเอาไปแลกในเรื่องของเงินฟ้าให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะมีกี่ตัวเนี่ยผมจะแลกเป็นเงินฟ้าหรือว่า gem ให้หมดเลยนะครับเพราะว่าผมจะเปิดแล้วก็ใช้แค่ตัว legend เท่านั้นส่วนใครที่อยากได้จริงๆเนี่ยผมมีช่องทางที่คุณจะได้แบบ easy มาแนะนำฮะมันก็คือร้าน เจ บี ที่ Shop นั่นเองท่านผู้ชมคุณสามารถที่จะเข้ามาซื้อเจ้าสัตว์เลี้ยงแมป Pet Swarm Simulator ในเพจ เจ บี ที่ Shop ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ทำการเอาสัตว์เลี้ยงเจ้าแมป Pet Swarm Simulator มาขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะส่วนในเรื่องของราคานะครับบางท่านอาจจะบอกว่าแพงบางท่านอาจจะบอกว่าถูกอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความคิดเห็นนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมเปิด หนึ่งแสน ฟองนะครับ หนึ่งแสน บวกบวกๆนะผมได้เจ้าตัว mythic ตัวเนี้ยประมาณอ่ะผมตีกลมๆเลยสามร้อยตัวนะฮะเอาแบบเยอะๆเลยนะซึ่งผมได้ไม่ถึงสามร้อยตัวฮะก็ไข่ หนึ่งแสน ฟองเนี่ยเปิดได้แค่สามร้อยตัวเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้เยอะอะไรมากเลยนะก็ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคานะครับผมก็แนะนำเลยฮะว่าเพจ เจ บี ที่ Shop เนี่ยเขาจะสามารถตอบโจทย์แล้วก็ส่งสัตว์เลี้ยงให้คุณได้แบบไวได้อย่างแน่นอนฮะหนึ่งตัวเนี่ยเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทสองตัวเริ่มต้นที่สองร้อยบาทฮะสี่ตัวเนี่ยสามร้อยบาทหกตัวสี่ร้อยบาทแล้วก็แปดตัวเนี่ยห้าร้อยบาทท่านผู้ชมถ้าเกิดคุณซื้อ game pass ครบเนี่ยคุณจะสามารถใช้สัตว์เลี้ยงได้แปดตัวถูกไหมล่ะซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดคุณซื้อเยอะเนี่ยคุณก็จะได้ส่วนลดไปด้วยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจท่านผู้ชมก็เข้าไปในเพจ Facebook เจ บี Easy Shop แล้วก็ทักเพจเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ทำการสั่งซื้อแล้วก็รอคิวได้เลยท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากมาแจกสัตว์เลี้ยงแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าผมจะเอามาแลกตรงนี้นะผมก็เลยไม่ได้แจกเยอะนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมนั้นทำคลิปแบบมาด้วยนะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะฮะอย่าลืมที่กดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.